สวัสดีค่ะ อยู่กับToH Channel นะคะ กับต๊อค่ะ วันนี้เนี่ยต๊อจะมาแต่งหน้าเพื่อใช้ในการ casting งานนะคะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยเวลาที่เราไป cast งานเนี่ยในบางที่เขาก็จะมีช่างแต่งหน้าให้ บางที่เขาก็จะไม่มีนะคะ ซึ่งทางโมเดลลิ่งหรือทางคนที่เขาเนี่ยส่งมอบงานมาให้เราเนี่ยเขาก็จะบอกเอาไว้นะคะว่างานนี้เนี่ยขอให้เออนางแบบเนี่ยแต่งหน้าทำผมเตรียมเสื้อผ้าไปด้วยเลยนะคะ เพราะว่าทางที่ casting เนี่ยเขาไม่มีให้นะคะ ซึ่งในแต่ละบทเนี่ยที่เราไป cast เนี่ยเราก็จะต้องดูด้วยนะคะว่า character นั้นเนี่ยเราจะต้องแต่งหน้าแต่งตัวยังไงนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยบทที่ต๊อจะไป cast นะคะ ก็เป็นบทแม่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ้าเราจะต้องไป casting โฆษณาโดยที่เราเนี่ยรับบทเป็นคุณแม่นะคะ เราจะต้องแต่งหน้าแต่งตัวทำผมยังไงค่ะ จริงๆอะมันก็คือแต่งหน้าปกติแหละ แต่ว่าแต่งให้เป็นโทนอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะเป็นคุณแม่ที่หน้าตาไม่สดใส โอเค ต่อไปก็คือส่วนสำคัญนั่นก็คือตา เราจะเลือก palette อันนี้นะคะที่ต่อใช้บ่อย ก็คือจะมีสีนี้หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ อันนี้นะ สีน้ำตาลนี้ นิดเดียวนิดเดียว เป็นสีประมาณนี้ เบาๆ earth tone เราจะขอจิกปลายตาแค่นิดเดียวเท่านั้น ก็ปัดแก้ม ซึ่งเราจะใช้อันอันนี้เลย สองสี ให้มันเบาหน่อยแค่นั้นเอง แล้วก็เป็นรูปเป็นร่าง และสุดท้ายท้ายสุดที่สำคัญมาก หน้าเราจะดูเบาหรือไม่เบานะคะ มันอยู่ที่ลิปสติกที่เราจะเลือกใช้ เราจะต้องใช้สีที่มันค่อนข้างที่จะธรรมชาติมากๆ นี่เราชอบใช้ตัวนี้เวลาไปแคสงาน โทนมันจะเป็นประมาณนี้ มันอย่างนี้ปะอ่านี่ ก็จะได้แล้ว ลุคใสๆที่จะสามารถไปแคสติ้งโฆษณาได้ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะทำผมกันยังไงดีกว่าค่ะ ก็จะม้วนปลายนิดหน่อยนะ เออ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เสร็จแล้วต่อก็จะทำทรงคุณแม่ ก็คือเก็บ นี่คือเป็นแบบทรงที่ทำบ่อย เราจะเก็บอย่างนี้ ม้วนๆอย่างนี้นิดนึงนะคะข้างๆเป็นอย่างเงี้ยติดมันเข้าไปเลย นี้ เข้ากันไหมสองข้าง ได้อยู่ประมาณนี้ แล้วก็เวลาแคสงานคือจะไปไว้ข้างหลังนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูเสื้อผ้าที่เราจะต้องใช้กันเลยค่ะ คือเพื่อความปลอดภัยเนี่ยชุดเราควรจะเป็นสีเรียบๆเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีเราไปแคสงานเนี่ยเรายังไม่รู้ว่ามันแบรนด์อะไรนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวสีมันจะไปขัดกับแบรนด์เขานะคะ ก็ควรจะเลือกสีที่มันเรียบๆแบบขาวชมพูอ่อนๆ หรือว่าสีครีม สีเบจอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะ ตัวนี้เป็นที่ตอนเลือกนะคะ และนี่ก็คือเป็นถือว่าเป็น total look นะคะของการแคสงานโฆษณาบทแม่นะคะนี่ เดี๋ยวตอนจะหารองเท้าสีครีมใส่อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าเสร็จแล้ว ไปแล้วนะ แคสงานไม่ทันแล้วบาย